สวัสดีครับ สำหรับคนที่จะแกะโซลาร์เซลล์รุ่นนี้นะครับ ผมก็แกะครั้งแรกเหมือนกันครับ แต่ก่อนผมเคยแกะแต่ตัวเล็กๆ ตัวเล็กนี่มันจะเป็น กาวซิลิโคน นะครับ สีดำแต่ตัวเนี้ย เป็นซีลยางนะครับ <laughs> ผมแบบ เซ็งตัวเองเลย ผมก็เป่าลมร้อนนะครับ พอสมควรแหละ แต่ไม่ร้อนมากนะครับ เป็นเบอร์แรก พอแกะออกมาเอา <laughs> ซิลิโคนยาง จริงๆแล้ว คือมันจะมีตัว น็อตนะครับ ไขตรงเนี้ย4ตำแหน่งเอง นะครับ รุ่นนี้ก็คือ JD ซีรีส์ L นะครับ เห็นไหมครับ JD 8860L นะครับ ข้างในมีแค่นี้เอง พอแกะมา โหแต่สว่างจริงนะครับ JDL นี่บอกเลย นะ ถ้าซื้อนะครับตามหารุ่นนี้ วันนี้นะครับผมจะต้องเปลี่ยนเซตนี้ นะครับ เดี๋ยวซื้อจากออนไลน์ได้เลย นะครับ ตัวนี้น่าจะมี คือทำไมต้องเปลี่ยน เพราะว่าหลังจากที่ชาร์จแล้วก็ใช้ได้แค่2ชั่วโมง นะครับ ต้องเปลี่ยนชุดนี้นะครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองเปลี่ยนด้วย power bank ก่อนนะครับ ว่ามันได้ไหมโอ้ไม่ได้ไม่ได้ power bank มัน5โวลต์เนาะ เดี๋ยวผมต้องเช็คไฟก่อนตัวนี้ว่ามันให้กี่โวลต์ เดี๋ยวจะเดือดร้อนนะครับ ว่าซื้อ 3.2 โวลต์หรือว่า 3.7 โวลต์นะครับ เดี๋ยวต้องเช็คไฟก่อน โอเคครับ แกะไม่ยากครับรุ่นนี้ ตอนนี้ผม วัดได้ 2.7 นะครับ 2.7 โวลต์ แล้วก็ลองถอดแล้ว ลองตัดนะครับ แล้วก็ไป ชาร์จในนี้ ชาร์จจนเต็มนะครับ ชาร์จจนเต็มประมาณ 10 นาที <laughs> เต็มเลยครับ ก็สรุปว่ามัน ถ่านมันเพี้ยนมันเก็บไฟไม่อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมเอา สายเสียบเข้าไป กลับไปชาร์จในหลอดไฟตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอดไฟนะครับ ไม่ให้ไฟมันส่องไปที่โซลาร์เซลล์ ดูว่ามันจะเป็นไง นะครับ มันจะติดแหละ ติดแป๊บหนึ่งแล้วมันก็ดับไปนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ย มันมีแค่ขีดเดียวเห็นไหมครับ แสดงว่าประจุมันไม่ work เลย นั่นเห็นไหมครับ ดับ นี่คราวนี้ผมจะเสียบไฟเหมือนเดิมนะ นะมันก็จะชาร์จอีก นะครับ นี่ครับหลังจากที่ได้มานะครับ 3.2 โวลต์ 1,800 ไอ้ไม่ใช่ 1,800 โทษครับ 18,000 มิลลิแอมนะครับ ใช่ 18 แอมป์ไหมถ้าอย่างนี้ มีบอร์ด MBS BMS นะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกมันคืออะไรผมถนัดเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับเอามาถึงก็จ้ำปกติเลยสายที่ตัดนั่นแหละแดงเข้าแดงดำเข้าดำนั่นแหละครับ ถ้าเขาต่อสายผิดมาก็เรียบร้อยเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้เช็คไฟเลยครับ ข้อสังเกตนะครับก็คือไฟโซลาร์เซลล์เมื่อถอด ขั้วออกนะครับ ทุกครั้งที่เสียบจะต้องกดรีโมทใหม่นะครับตั้งค่าใหม่ ตัวนี้นะไม่รู้ว่าตัวอื่นเป็นหรือเปล่านะครับถ้าใครทราบยังไงแล้วอันนั้นนะครับส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมจะใช้ คงจะเป็นซิลิโคนทำเองนะครับ ตอนนี้ก็คือมันเป็นอย่างนี้เนาะ แป๊บนึงนะครับ เนี่ย ถ้าเอาไปใส่มันก็งงแงงงแงงนะครับเดี๋ยวจะหาวิธี ว่าจะทำยังไง นะครับ ก็คือถ้าเหมือนเดิมมันก็จะทรงนี้แต่ครั้นี้ อีพ็อกซี่เราก็ไม่มีกาวซิลิโคนก็ไม่มีอาจจะต้องใช้โฟมกับเบนซินนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าเบนซินแถวนี้มีไหมโฟมมีแน่นอนครับ โอเคครับคราวนี้ทดลองชาร์จไปแล้ว2 ชั่วโมง ตอนเริ่มชาร์จก็คืออยู่ที่4ดวงอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวคืนนี้มาดูกันว่ามันจะติดยาวขนาดไหนครับ ตัวที่เป็นยืนยันได้ก็คือกล้องวงจรปิดนะครับเดี๋ยวผมจะวางไว้อย่างนี้แหละแต่ใส่กรอบ คงยังไม่ใส่กระจกนะครับใส่กรอบไปเฉย ตรงนี้จะเป็นกล้องวงจรปิดนะครับไล่ไปตั้งแต่1 ทุ่มเลยครับ ก็ ไล่เป็นชั่วโมงนะครับทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่ม6 ทุ่ม แล้วสุดท้ายก็ เที่ยงคืนตี 2ตี 3ตี 4ตี 5แล้วก็6 โมงแล้วก็ยันไปที่6 โมงครึ่งนะครับมันจะติดถึง6 โมงครึ่งนี่คือเอามาโดยที่ยังไม่ได้ชาร์จนะครับ เอามาจากบริษัทเขาก็คงชาร์จมาเต็มแล้วแหละครับ ก็ถือว่า เขาทำมายอดเยี่ยมเลยครับบอกเลยว่าถือว่าดีมาก แล้วณวันนี้ผมก็ยังไม่ได้ประกอบนะครับเพราะว่าผมจะเช็คก่อนว่า เมื่อชาร์จไปเนี่ยสักอาทิตย์นึงเนี่ยโอเคไหม เป็นยังไงอะไรเงี้ยก่อนประกอบผมพยายามจะเช็คให้ดีที่สุดนะครับโอเคนะ